จำกันได้เปล่าเอ่ย
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับ ช่องหมวดฟืนเดอร์นะครับ
ถ้าบอกชื่อ
เราก็
ว่าเอาจริงๆเลยนะครับ
นะครับคืนนี้เราก็นอนอยู่ตรงนี้นะครับคืนนี้
ก็จำไม่ได้เพราะว่ามัน เยอะเพราะว่า แมวไม่รู้มี กี่ตัว
นะครับ
กี่ตัวนะครับที่เป็น รูปโลโก้
นี่นะครับ
แทนตัวแทนที่เอฟซี
เราก็นอนรถนะครับอยู่ที่
นะครับ
สนามศาลากลางนะครับ
ก็มีอยู่ แมวมีอยู่สองสองรูปนะครับ
จังหวัด มุกดาหารนะครับ
ที่จำได้มีคุณ เอฟ ซี
ด้านนี้ก็จะเป็นถนนนะครับ
กับ
ด้านนี้
พี่นี่นะครับนี่ พี่วันนี่นะครับ
ถนนทางเข้าด้านนี้ก็จะเป็นศาลากลางนะครับ
เออพี่วันนี่เออคุ้นๆอยู่นะ
นี่นะครับศาลากลาง
เมื่อตอนอยู่กกอกนี่ก็คุ้น
เราก็นอนอยู่ที่นี่นะครับ
ก็ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่
นอนอยู่ตรงเต็นท์ตรงนี้นะครับ
ความจำ สั้นไปหน่อยนะ แต่ว่าถ้าให้จำ
ครับ วันนี้ลม
ยาก ถ้าให้จำก็จำไม่ได้ ก็ขอบคุณมากนะครับ
วันนี้ลมจัดนะครับลมจัด
พี่วันนะครับก็ขอบคุณนะครับ ครับสวัสดีครับ
ลมพัด เย็นนะครับตอนนี้
จินดารัตน์ พวงระยา เป็นกำลังใจให้นะ
นะครับเราก็จะนอน
อยู่ที่ไหนครับโอ้อยู่ที่ศาลากลางมุกดาหารครับเดี๋ยวก็นอนนี่เลยครับ
รถนอกดาวนะครับรถนอกดาว นอนรถนอกดาว
ก็ขอบคุณมากนะครับ
นะครับ
คุณจันจันดารัตน์นะครับ พวงระยะครับสวัสดีครับคุณวัน
เราจะจอดจอดรถนะครับ
ท่านนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ
ใต้เต็นท์นะครับใต้เต็นท์
สู้ๆครับ
วันนี้เราก็นอนที่นี่นะครับ
ก็
อากาศปลอดโปร่ง
สวัสดีนะครับคุณคุณ
มองไปรอบๆนะครับก็จะปลอดโปร่งนะครับ
โอว่า แม่พ่อและน้องสบาย
อันนี้ก็มี
นะจ๊ะ สบายดีครับขอบคุณมากนะครับที่
นี่นะครับ
เป็นห่วงครอบครัวผมก็ขอบคุณมากนะครับ
อืม
คุณพี่วันนะครับ ครับสวัสดีครับ
นี่นะครับ
สวัสดีครับ
นะครับด้านนี้ก็จะเป็น เราก็จะนอนตรงนี้นะครับนอนตรงนี้ จอดรถนอนที่นี่นะครับ จนกว่าจะสว่างนะครับ อันนี้ก็เป็น หน้าศาลากลางจังหวัดมุกดาหาร
ก็ต้องขอไป
อยู่สนามศาลากลาง อันนี้ก็เป็นเต็นท์รถจอดนะครับเต็นท์รถจอด คือจะมีการทำพิธีอะไรที่ผ่านมาสักอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นรูป วงเวียนนะครับอยู่ตรง กลางนะครับวงเวียนอยู่ตรงกลาง นะครับสนามหน้าศาลากลางก็จะมีทางเข้า
ครับ
อยู่สามทางนะครับ
ก็คุณพี่วัน
ทางเข้าสามทาง อันนี้ก็ทำเป็นที่จอดรถนะครับรถจะมาตลาดนะครับ นะครับด้านที่มองเห็นก็จะเป็น ตลาดกลางคืนนะครับตลาดตอนเย็นก็จะมีขายกับข้าวอาหารต่างๆที่ตึกสูงๆที่มองเห็นก็เป็นโรงพยาบาลนะครับตึกโรงพยาบาล มุกดาหารนะครับมุกดาหาร ด้านนี้ก็จะเป็น ส่วนราชการนะครับก็จะเป็น นะครับอัยการนะครับหอประชุมนะครับศาลมุกดาหารนะครับ ทางด้านนี้นะครับ แล้วก็ตำรวจภูธร กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารนะครับด้านนี้ ตรงที่เรานอนอยู่ก็เป็นศาลากลางนะครับศาลากลาง นะครับนอนอยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้เราจะนอนอยู่ตรงนี้จนสว่างนะครับ
อ๋อ ครับสวัสดีครับพี่รัน เดี๋ยวมาเลยครับ เดี๋ยวมาก็เดี๋ยวจะจัดห้อง ห้องไว้
ช่างดำก็นอนกระบะรถด้านหลังนะครับส่วนพ่อก็จะนอน
สวัสดีก็ขอบคุณมาก
ส่วน ที่พลขับด้านหน้านะครับ
ก็ขอบคุณมากนะ
นี่พลขับด้านหน้านะครับ
ครับสวัสดีครับ ที่ เราตลาดก็ขอบคุณมากครับ ก็เป็นย่อย เราไม่ต้องมาแล้วเราเขาเรียก ก็ขอบคุณมากถ้ามามาคนเดียวเหรอครับ ครับสวัสดีครับ รัตนา มงคลก็ สวัสดี จากให้ยังอยู่ให้แล้วค่ะ ข้าวหมูแดง ครับ ก็ขอบคุณมากครับรัตนา ที่ไว้นะครับ ตกปลากันของพวก ในตลาด
ครับสำหรับสรุปแล้วนะครับเราก็จะนอนตรงนี้นะครับจอดรถนอน
ก็
เพราะว่ามันจะมีเต็นท์
ใจจ้า
กันฝนตกด้วยนะครับฝนตกลงมาจะได้ตกลงใส่
อ๋อพี่พี่วัน
เต็นท์ตรงนี้นะครับ
พี่ยอด จะมากับพี่ยอดเหรอครับเนี่ย
ด้านข้างนะครับด้านนี้ก็จะเป็น ทาง ตลาด ตลาดค่ำนะครับตลาดค่ำ เขาเรียกว่าโต้รุ่งนะครับโต้รุ่ง จะอยู่ถนนเส้น ตรง ศาลหลักเมืองนะครับศาลหลักเมือง นี่นะครับ
ก็ขอบคุณมากนะครับที่มา
นะครับวันนี้เราก็ปักหลักนอนตรงนี้นะครับ
ขอบคุณมากครับ
ในนี้เวลาเท่าไหร่น้อนะครับ
ขอโทษนะคะ ใช่
พรุ่งนี้เราก็จะไปที่
ใช่นะครับ
นะครับหน้าศาลจังหวัดแต่เช้านะครับแต่เช้า
ที่วัดก็เขา
นะครับเพื่อไปเป็นกำลังใจให้นะครับ
เราไม่ใช่ที่วัดนะครับ
ลุงพลป้าแตนนะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับวันที่สอง วันที่สิบหกวันนี้ก็เป็นวันที่สิบห้านะครับ สองวันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง นะครับช่องหมวดฟืนเดอร์นะครับ
ครับคุณชัยนนท์
ก็ขอฝากผลิตภัณฑ์นะครับของเครื่องหมาย ที พี สกินนะครับ
ด้วยคนครับ
สามารถสั่งซื้อสั่งหาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้าสอง สามเก้าสอง
มีอะไรอีกแล้วครับสวัสดีครับคุณมณี
สี่สี่
มณีนี่มณี
ห้าแปดนะครับ สั่งซื้อสั่งหาได้นะครับ
น่าจะเป็นมณี
ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ของ ที พี สกินเครื่องหมาย ที พี สกิน แล้วก็มาดีพิษ บายรัชนีลูทินแซดบายบ้างมี สมุนไพรวังไพรยาสีฟันเจมเฮิบนะครับสามารถสั่งซื้อได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับคืนนี้เราก็นอนอยู่ตรงนี้นะครับสนามหน้าศาลากลาง จังหวัดมุกดาหารนะครับจนกว่าจะเช้าตอนเช้าเราก็จะไป อาบน้ำ ที่วัดนะครับอาบน้ำที่วัดเสร็จแล้วเราก็จะไป คอยนะครับเป็นกำลังใจลุงป้านะครับที่หน้าศาลจังหวัดมุกดาหารครับคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้ฝากดูคลิปย้อนหลังช่องหมดเพื่อนเด้อนะครับสวัสดีครับ